คุณพี่ท่านนี้เพิ่นว่าอยากปลูกเด้ บ่ยากจักเม็ดพี่น้องจ๋า สำหรับถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง กดสั่งเอาไปปลูกได้เลย ปลูกได้ตลอดปีพี่น้องจ๋า บ่แม่นถั่วปีรุ่นที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงหน้านี่ อีหล่าปลูกไปวันที่ 12 สิงหา 2567 วันนี้วันที่ 11 พี่น้อง 11 กันยา 11 กันยา เหลืออีกมื้อหนึ่งครบ 1 เดือน เบิ่งต้นเพิ่นพี่น้อง เบิ่งต้น ลักษณะต้น ลักษณะหน่วย ตอนนี้เพิ่นกำลังสิแตกช่อตาช่อดอก เดี๋ยวอีหล่ากลับกล้องให้เบิ่ง นี่พี่น้อง เป็นตาสะออนบ่ บื้อ ตอนนี้กำลังสิแตกกิ่ง แตกช่อตานะ เห็นบ่ แตกกิ่งช่อตาช่อดอกออกนะคะ ประมาณ 45 ถึง 50 มื้อนะคะ ออกดอกออกหน่วย พี่น้องจ๋า 60 มื้อนี่สิพอตำ ว่าซั่นซะ ปลูกง่ายพี่น้องจ๋า ไม่ต้องใช้ไม้ ไม่ต้องใช้ค้าง ถ้ามีเครือบ้างพี่น้องก็ถอนออกก็ได้เด้อ ถ้าซีเรียสหรือว่าเด็ดยอดไว้ก็ได้พี่น้องจ๋า นี่ เบิ่งติล่ะ เป็นตาสะออนบ่ ปลูกง่ายอีหลีเด้พี่น้องจ๋านี่ ฝักใหญ่ฝักยาวกินกะแซ่บ ถ้าผู้ใดติดตามใหม่อาจสิบ่เคยเห็นหน่วยนะคะ เดี๋ยวอีหล่าพาไปเบิ่งท้ายคลิปเด้อ สำหรับหน่วยถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง และนี่ก็เป็นลักษณะของถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างพี่น้องจ๋า นี่คือหน่วยของเพิ่นเด้อ ฝักใหญ่ฝักยาวพันธุ์สีขาวกรอบหวานพี่น้องจ๋า ไม่แข็งไม่เหม็นเขียว บ่เป็น ภาพจำของพี่น้องหลายๆคน ถ้าเป็นถั่วพุ่มนี่ต้องหน่วยสั้นหน่วยเสี้ยนหน่วยแข็ง บ่แม่นเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้ฝักใหญ่ฝักยาวพันธุ์สีขาวเด้อ เป็นตาสะออนคือหยังนี่พี่น้องจ๋า ถ้าแม่นพี่น้องท่านใดสนใจหรือว่าอยากได้เมล็ดพันธุ์ พิกัดอีหล่าเอาไว้ให้อยู่กะต่าฝั่งซ้ายมือเด้อ